สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ใครผ่านเข้ามาเจอก็วันนี้ผมจะมาเปิดกาชาจินซีฮ่องเต้ น่าจะพยายามไป ซี หก ให้ได้นะทุกคน จริงๆแล้วผมเปิดยังเปิดไปแล้วอ่ะ เปิดตู้ก่อนหน้านี้ไปแล้วประมาณ หกสิบโล อันเนี้ยเปิดไปแล้ว หกสิบโล หลุดเลทไปแล้วด้วย อ่ะ แล้วก็เปิดลองไว้ หกสิบโล แปลว่าอันเนี้ยจะไม่หลุดเลทละ แล้วก็มีอันนี้ ยี่สิบ อันไปแลกมาเมื่อกี้เติมเพิ่ม ก็ ไม่พูดห้ามทำเพล เราเปิดอาวุธก่อน โห ไม่ด่วนไม่ด่วน ไปแบบชิวๆ เปิดอาวุธก่อนนะ ผมว่าอาวุธผมก็ลึกว่ะ ก็ข้ามๆไป มันไม่หลุดเลทอยู่แล้วอ่ะ เอาให้ได้อาวุธอันหนึ่งก่อน ไป อ่ะ อันเนี้ย ที่ที่ ที่ที่หกสิบห้า โอเค ที่ที่หกสิบห้านะ เบลอ เพราะว่าก่อนหน้านี้เปิดทิ้งไว้แล้ว เรียบร้อยมาแล้วหนึ่ง อาวุธมาก่อนตัวยังไม่มานะ ก็ถ้ากดคลิกที่สิบก็จะเป็นที่เจ็ดสิบ มาเห็นไหม ไม่หลุดอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าจะมากี่ตัว อยู่ที่ว่าเราจะมากี่ตัวนะครับ แต่เดาๆน่าจะตัวเดียวปะ
あなたが悪事に手を染めない限り、この刃と相対。
อุ้ยรันจิน ไม่ได้เล่นนะดิ ซึม
あなたに
ตู้จีหยานกับหยินหลินต้องอิจฉา
会いに来ました。
อลังการเกินปุยมุ้ยอ่ะ ขาอ่อน มาแล้วหนึ่ง ไปอีกสิบโล หลุด ไป อุ้ย เฮ้ย ยี่สิบโล ยี่สิบโลมาเลยทุกคน หลุดปะ เฮ้ย ไม่หลุด เฮ้ย
この花をあげます。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยี่สิบโลยี่สิบโลไม่หลุดเอ้ยยี่สิบโลหลุดไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โกรธไม่โกรธ เอาซานหัวหน่อยเว้ยขอซานหัวหน่อยซานหัวซานหัวยี่สิบโลอีกแล้วนะ อ่ะสองอ่ะม่วง ดานจินเฮ้ยซานหัวไม่ออกเลย สาม
漂泊者、
เอ้ย
久方ぶりね。
มาสองตัวไหม
これからしばらくの間。
ตัวเดียว สามแล้วนะสามละ สี่ อุ้ยมอเตฟี่หลุดมาไงวะทุกคน เออมอเตฟี่มาวะ ห้า โหลึกว่ะเพื่อน ห้า ท่านหัวผม สี่ หกแล้วนะ หก โอเค คือเจ็ดต้องมาแล้ว เล่นตัวซะด้วย เจ็ด มาแล้ว ขอแค่ไม่แปดสิบอะแค่นั้นเอง ไม่โกรธเลย มาก่อนได้ไหม อ่ะมาชัวร์อยู่แล้วนะ เยี่ยมองกี่ทีก็สวย
会いに来ました。
อลังการเกิน อ่าหมด มาเริ่มใหม่ เอาสัก หมื่นเจ็ดอ่ะกดมาหมื่นเจ็ดพอ เพชรผมเยอะจัดอ่ะ พร้อมอ่ะตอนนี้เรา S S S หนึ่งแล้วทุกคน S หนึ่งแล้ว อ่ะหนึ่ง ให้เราจะนับเป็นสิบยี่สิบแล้วกันเนาะหรือว่านับเป็นหนึ่งสองสามดินับเป็นหนึ่งอ่ะไงเหมือนกันอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ยสองทีมาอีกแล้ว ไม่ตกใจหมดเลย <laughs> คิดว่าหลุด มาดิมาเร็วด้วย ก็คือเจ็บ มาไหม โอ้ยี่สิบโลมึงแบบได้แล้วหลุดได้แล้วหลุดอ่ะเกินไปเปล่าพวก โอ้ อ่ะยี่สิบ สามสิบ มาเลยไหมโอ้โห สี่สิบ เอาใกล้ๆเนี่ยสี่สิบห้าสิบก็พอเพื่อน โอ้โห ซันสัวซันหัวกู ซีเจ็ดแล้วเหรอ อ่ะห้าสิบ หกสิบต้องมา กดตรงนี้กดตรงนี้ดำๆนี่เหมือนฝ่ายน้องเหมือนฝ่ายน้องกดที่คอนตัว C ตัว C complete มาชัวร์ เจ็ดสิบว่ะ โอ้โห เจ็ดสิบมาชัวร์เพื่อน ทุกคนดู คือมันมันได้อยู่แล้วอะอยู่ที่ว่ามันจะออกมาหลายตัวบ้างไหมพอที่จะมีสิทธิ์ที่จะได้แบบสองตัวติดบ้างไหม อะไรเงี้ย เฮ้ยมาเร็วนะมาเร็วนะ เฮี
最初の予言通り、あなたに会いに。
ย อันนี้สีอะไรแล้ววะทุกคน สีสองปะสีสองแล้ว เฮ้ยเฮ้ย สี่สามไอ้เหี้ย
最初の予言通り、
สองตัวติด
あなたに会いに来ました。
เฮ้ยพอจะมีสิทธิ์ไหมครับ พอจะมีสิทธิ์ไหมอาบโอ้เจ๋ง เบิ้ลว่ะ เบิ้ลว่ะชีวิตกู สี่สามแล้วสี่สามแล้วเพื่อน สี่สามแล้ว อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวแลกสองอัน แลกได้แลกได้ นับใหม่นะครับหนึ่ง เดี๋ยวผมแคปแป๊บนึงนะแคปไปอวดอวดก่อน หนึ่งนะหนึ่ง แล้วก็สอง มาเลยป่ะทีที่สองเฮ้ยทุกคน ลึกและสองลึกและสองและสองคือหลุดใช่ไหมบอกกูที ไอสัตว์ มาแล้วไงคำสาป เฮ้ยแป๊บนึงทุกคน ผมแปะยานก่อน
流れ息を頼りにここまで来ました。
มาแล้วไงมาแล้วไง
これからの
ลิงย่างมาแล้วไง
共に参ります。
แปะยันละ แต่แต่คนอื่นอาจจะโกรธไงเวลาลิงย่างมา ผมไม่โกรธผมเล่น เอาไปอีกหมื่นห้าอะ ปึ๊บ ทีที่สองนะครับ แบบพอผมแบบอันเนี้ยเหมือนว่าผมจะเจ็ดสิบทีเว้ยพอเจ็ดสิบทีแล้วผมก็ไอ้นี่ต่อ ก็รอบหน้าผมเปิดสองทีต่อเปิดสองทีแม่ง ได้เฉยเลยวะ ตอนเนี้ยผมอย่างๆผมน่าจะทะลุแล้ว ดวงดีกดต่อไม่ต้องแลกหรอ อืม อันนี้ผมกดทีเท่าไหร่ละทีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เช็คแป๊บนะทุกคน ตัวอื่นเหรอ
あなたが悪事に手を染めない限り、この刃と相対することはないでしょう。
ห้าสิบว่ะ ทีนี้มามาห้าสิบว่ะ ไม่หลุดแล้ว อยู่ที่ว่าจะมาเบิ้ลเหมือนคนอื่นเขาอีกไหม ไม่ดิ อาจจะมาสามตัวติดเหมือนคนอื่นเขาก็ได้นะทุกคน อันนี้จะเป็นอะไรอะ เอส สี่ แล้วปะ
妻子の予言通り、あなたに会いに来ました。
งี้อ่ะผมอาจจะเก็บแต้ม ไม่ไม่เก็บแต้มว่ะ ผมอาจจะไปทำ เอส ห้า ว่ะทุกคน ผมอาจจะไปทำ อาร์ ห้า อาวุธว่ะ ผมขอเอาไปไอ้นี่ก่อนนะ อัพดาวแป๊บนึง หนึ่งดาว สองดาว สาม สี่ หกร้อยอ่ะ ห้า เปิดอีกตัวก็ได้อะ เพื่อความมันอ่ะ ทุกคนอยากดูใช่ไหมล่ะ ว่ามันขนาดไหนอ่ะ อ่ะ เริ่มหนึ่ง เหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมไหม สอง เฮ้ย ทุกคน ไอดีผมบั๊กปะวะ เฮ้ย
妻子の予言通り、
เฮ้ยขนลุกเลย
あなたに会いに来ました。
กดสองทีมาเลย ทีเดียวไหม ลองกดทีเดียวไหมทุกคน เอส ห้า แล้ว มา เชี่ย ต่อไปก็เจ็ดสิบใช่ไหม แล้วก็เสียงเสียงหลุดด้วยนี่หว่า เออว่ะ สอง สาม อุ้ย ไม่หลุดดิ สวย ครบ
妻子の予言通り、
ไม่หลุด
あなたに会いに来ました。
ไวมาก ไวมากค่ะ อันนี้ผมต้องเปิดกี่อีกกี่อันอะผมมีไอ้นี่แล้วอะผมมีอาวุธแล้วอันหนึ่งอะ มา เราไปลุย อาร์ ห้า กันเถอะทุกคน ลึกไหม อันนี้ปะเนี่ย หรืออันนี้วะ อ๋อ อันนี้ อันนี้ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ มาเลย ห้าเนี่ย ห้า แม่ง อาวุธผมลึกว่ะทุกคน หก เจ็ดคือต้องมาแล้ว อย่าไปแปดสิบเลย โอเค ดูว่ามากี่อัน อันเดียวแหละ นี่ก็เจ็ดสิบเนาะ อันนี้ผมได้อันหนึ่งแล้ว อันนี้ขาดอีกสามอันใช่ไหมครับ อันหนึ่ง สิบละ ยี่สิบ โอเค ยี่สิบทีมาตลอดเลยอย่างกับเกมบั๊กอะทุกคน ยูฮู ดูมาแบบเลขสองจริงทุกคน ไม่อยากจะเชื่อ มาเลขสองบ่อยมากเลยนะ แล้วต่อไปก็เจ็ดสิบถูกต้องไหมอ่ะ หนึ่ง สอง อ่ะ มากับเจ็ดสิบ ผมว่ามากับเจ็ดสิบ สองแล้วนะ กดมาหมื่นหนึ่งแล้วกัน ที่สาม สี่ ห้า หก อ่ะเจ็ด อ่ะมาละเจ็ด อยู่ที่ว่ามากี่อัน มาสองอัน กูไม่ต้องเปิดสองทีแล้วใช่ไหม โอ้โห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  ดวงมากับเลขสอง สุดสายนะทุกคนจินซีผมอะ ทำไงทำไงครับมันต้องทำไงอะ ทำไงอะกดอัปเกรด อันนี้เหรอ อ๋อ ดวงดีเกินแรงหนึ่ง แรงสอง แรงสาม เฮ้ยแรงสี่ แรงห้า <clears throat>
ばかりの頃、
เอ้ยเออลืมปิดคลิป
自分の力では
เปิดกาชา
皆を守りきれないと決め。
ก็ ขอบคุณครับทุกคนที่ติดตามชนจนจบชนจนจบเฉยวันนี้ดวงดีมากขอบคุณครับ วันนี้ผมก็จะไปเพียงเท่านี้แล้วครับบ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยครับ